เอาละครับคุณผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KoJo Channel นะ วันนี้เรามาอยู่กับ map Blox Fruits ในเกม Roblox นะครับท่านผู้ชมและสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นเจ้าผลมังกรนะ แล้วก็ที่ท่านผู้ชมเห็นผมแต่งตัวเป็นแบบนี้มันก็ไม่ใช่ ID ของผมนะ มันก็คือ ID ของเพื่อนผมนั่นเอง ผมได้ทำการยืม ID เข้ามา <laughs> ท่านผู้ชมว่า ID ผมไม่มีผลมังกรนะ โอเคเดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อน สำหรับผลนี้ก็แพงเอาเรื่องเลย โอ้โห ตรงนั้นมีไททันที่แปลงร่างหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ ก็ ถึงไหนละ ก็สำหรับผลนี้ก็เป็นผลที่ถือว่า PVP โกงเอาเรื่องเลยนะท่านผู้ชม ถ้าผมมีผมก็โอ้โหบอกเลยว่าขึ้น เขาเรียกว่าอะไรค่าหัวขึ้นง่ายมากนะ เพราะว่าผลนี้มัน ไม่ขอพูดดีกว่า รู้สึกว่าผมจะพูดวนไปวนมา โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะมาล่าค่าหัวให้ดูแล้วกัน สิ่งที่ผมจะใช้นะก็คือเจ้าดาบยามากับกรงเล็บ อิเล็กโต V2 นะท่านผู้ชม แล้วก็สิ่งที่ผมยังไม่เคยใช้นะก็คือ กีตาร์บรูคนั่นเองนะท่านผู้ชม ซึ่งก็มีแค่ skill Z โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปล่าค่าหัวให้ดู อันนี้ก็คือ ID ของเพื่อนผมนะ ไม่ใช่ของผม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองท้าคน เดี๋ยวผมจะลองท้าคนหนึ่งหนึ่งดูนะครับ ก็ผมเห็นคนนี้เลเวลตันนะเดี๋ยวผมจะลองท้าดู ว่าเขาจะสู้ไหมนะผมเขาไม่ออกมาข้างนอกเลย เดี๋ยวดูเหมือนว่าเขาจะสู้หรือเปล่าเนี่ย สู้ไหม เฮ้ย สู้นะท่านผู้ชม คนนี้เขาสู้นะเอาดิเอาดิเอาดิ เอ้ยเอ้ย มาดิมาดิ เอ้ยผมจะตายเนี่ย มาดิแปลงร่างเขาแปลงร่างเป็นพระผมก็แปลงร่างเป็นมังกรนะดิ ผมไม่ยอมผมไม่ยอมเอาดิ มา UC ผลมังกรโกงมากเลยนะ โอ้โห แป๊บเอาไม่ตายเอาโดนลัด เอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้ว โอ้ผมเกลียดผลพระ เอ้า โอ้ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ผลพระมาแจมว่ะท่านผู้ชม บอกเลยโดนทุกเม็ด ผมตามสุดด้วย เอา ตายตาย ใครจะตายกันเนี่ย แจ๋วไปเลย อะไรใช้เผาปลาเหรอ ใช้เผาปลาเหรอ เปียง บอกเลยเต็มเต็ม อะไรอะไรอะไรขึ้นบนฟ้าเหรอ กวนคนอื่นแล้วก็ เอาดิผมไม่ปล่อยด้วย เอาดิ มาดิ โดนแจมอีกปะเนี่ย เปียงไม่ตาย แล้วผมตามสุดได้ไง <laughs> เรียบร้อยได้คืนแล้ว อย่างแจ่มไปเลยอ๋อเบคอนจะเอาอ่ะ เบคอนจะเอาอ่ะ มาดิบอกเลยว่าผลนี้ตัดเคนได้นะ เอาแต่ skill 2ไม่ถึง ใครจะเอานะใครจะเอานะ ได้หมดแล้วครับต่อให้2เลยจังหวะนี้ ถ้าไม่ลาดนะ คนจริงเขาไม่ลาดนะ เอาดิ เปี้ยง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 เรียบร้อยแตก แล้วก็อีกไอตัวหนึ่งที่มันแค้นผมเขาตามไปล่าคนนั้นละ เอาดิ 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 โดน ไปไหนแล้ว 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 <laughs> เอาโดนทั้งสองเลยนี่ ไม่ไหว ผมแค้นด้วยจังหวะนี้ ผมแค้นด้วย ผมแค้นด้วย เอาดิ ผมเรียบร้อยแตก เอ้ยผลพระผลพระ อ้าวคนนี้จะมาลาดเหรอ โอ้ไม่ไหวเลยนะเนี่ยไปตรงนู้นดีกว่าท่านผู้ชม ตรงนู้นกำลัง เอ้ยเอ้ยผลพระนี่หว่า เอ้ยผลพระคนนั้นที่ เขาป่วนผมนี่หว่าเออใช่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  ไม่นะไม่นะ โดนล้าหรือเปล่าเนี่ยเปี้ยง ไม่ได้คิว เรียบร้อย ผมได้ cover โอ้โหได้ค่าหัวมาอย่างเยอะเลย ID เพื่อน ทำไม ID ผมแบบ ทำไม ID ผมตายง่ายอย่างว่าขอหนีก่อนนะท่านผู้ชม โอเคก็น่า จะประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับการล่าค่าหัวโดยใช้ผลมังกรนะ นานๆทีกลับมาเล่นก็สนุกเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอ้โหแบบ ยิงง่ายมากเลยนะท่านผู้ชมมันเขาเรียกว่าอะไร skill ของผลมังกรมันไกลมากเลย <laughs> แล้วก็ระยะกว้างกว้างมากผม โอ้ถ้ามีติด ID ไว้คงดีนะ แต่ฟาร์มไม่ดีนะท่านผู้ชมผมไม่แนะนำให้เอาไปฟาร์มนะเพราะว่ามันไม่โลเกียนะมันสามารถตีเราเข้าได้ โอเคก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมกันด้วย บ๊ายบายครับผม